เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 นายสมบูรณ์ปัญญาธนกร นายกเทศมนตรีเมืองควนลัง เป็นประธานในการประชุม คณะกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองควนลังครั้งที่ 3/2568 ตามโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องประชุมส้มโอหอมควนลังชั้น 5 สำนักงานเทศบาลเมืองควนลัง โดยมีคณะผู้บริหาร คณะกรรมการชุมชน ผู้ทรงคุณวุฒิ ที่ปรึกษาและสมาชิก สมาชิกสภาเทศบาลเมืองควนลัง หัวหน้าส่วนราชการ ทุกสำนัก กอง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม เพื่อตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่รับผิดชอบ ในการร่วมกันพัฒนาชุมชน ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการร่วมพัฒนาและแก้ไขปัญหาท้องถิ่น และเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบฐานรากของท้องถิ่นอย่างยั่งยืน